หมู่บ้านสารินธารา จังหวัดสมุทรสาคร ใกล้ๆกรุงเทพ ตอนนี้มีทางด่วน กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ จากกรุงเทพมาจอดที่หน้าซอยพันท้ายนรสิงห์เข้ามานิดเดียวก็จะพบกับหมู่บ้านสารินธารา บ้านหลังนี้ 47 ตารางวาหลังมุมนะครับ และก็อยู่ใกล้กับถนนใหญ่ด้วย นี่ครับคือบริเวณรอบๆบ้านของเรา ก็คือเป็นบ้านแฝดนะครับ แต่ลักษณะเนี่ยจะเหมือนบ้านเดี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าติดกันแค่เฉพาะด้านข้างนิดเดียวเอง ความสงบร่มเย็นในหมู่บ้านนี้ก็มีค่อนข้างสูง แล้วมีความเป็นส่วนตัว ไม่จอแจ ไม่แออัด มียามรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ บ้านหลังนี้ 47 ตารางวา 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ขายแค่ 3,330,000 บาทเท่านั้นเองครับ ผมช้างจะพาท่านชม ทั้งบรรยากาศภายนอกให้ดูถนน และความกว้างขวางของหมู่บ้าน จอดรถได้สบาย โดยเฉพาะหลังของเราเนี่ยจะเป็นหลังมุม จอดรถได้ทั้งในบ้าน หน้าบ้าน และก็ข้างบ้านด้วย บ้านเลขที่ก็สวยนะครับ ลงท้ายด้วย 85 ซื้อแล้วก็รีบไปแทงหวยได้เลย นี่คือหน้าบ้านนะครับ เรามีการต่อเติม หลังคาเอาไว้ด้วยกันแดด ทำให้เกิดความร่มเย็นอย่างมากเลย บริเวณหน้าบ้านนั้นกว้างขวาง จอดรถได้สบายๆนะครับ 1 คัน แล้วก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ด้วยรอบบ้าน หน้าบ้านเราปูกระเบื้องไว้แล้วนะครับ ตอนนี้มีการปลูก ต้นมะม่วง นะครับ ซึ่งต้นมะม่วงเนี่ยก็ออกดอกออกลูกดีจังเลยนะ นี่ไงสังเกตไหม เริ่มออกเมล็ดออกลูกแล้ว ดกมาก และบ้านที่หมู่บ้านนี้หลายหลังก็นิยมปลูกมะม่วงกันนะครับ เพราะว่าได้ทั้งร่มเงาและก็ได้ทั้งลูกมากินด้วย ลูกนี้ดกดกนะ ดินที่นี่ดีมาก สามารถปลูกต้นไม้ได้อีก พอสมควร รอบบ้านเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า บริเวณหน้าต่างเนี่ยเราจะมีการ กันแดด กันฝนด้วยหลังคาเอาไว้นะครับ หน้าบ้านก็สามารถตากผ้าได้ เราเดินมาดูภายในบ้านกันดีกว่า มีประตูถึง2ชั้นนะครับ ประตูเหล็กแล้วก็มีเหล็กดัดให้ด้วย มีมุ้งลวดเหล็กดัดครบ ผ้าม่าน แอร์ขนาดใหญ่ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับของบ้านนี้ กว้างใหญ่ไพศาลเลย กว้างมากๆ สามารถที่จะวางตู้โชว์ โต๊ะกินข้าว โต๊ะนั่งเล่น ทีวีได้เลย มาชมห้องน้ำกันสักหน่อย ห้องน้ำก็จะมีความสะอาดสะอ้านมาก มี ที่บังเวลาอาบน้ำด้วยนะครับ มีเครื่องทำความอุ่นให้ด้วย เครื่องทำน้ำอุ่น เห็นไหมครับเนี่ยกว้างไหม กว้างกว้างนะ เด็กๆวิ่งเล่นกันสบาย เด็กๆคุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆมานอนเล่นกลิ้งเล่นกันได้เลย แขกไปใครมาต้อนรับสบายมาก ไม่อึดอัด ไม่มีเสากลางบ้านด้วย เดินมาดูส่วนของ ครัวกันนะครับ เป็นสัดเป็นส่วนดีจัง ตรงนี้วางโต๊ะกับข้าวได้ หรือจะนั่งทานข้าวคนสองคนที่นี่ก็ได้ นี่นะฮะ สะอาดสะอ้านกว้างขวาง ครัว มีซิงค์ล้างจาน มีตู้เก็บจานชามช้อนมีด มีเหล็กดัดด้วยนะฮะ สังเกตได้ทุกหน้าต่างของบ้านนี้จะมีเหล็กดัดป้องกันขโมยขโจรเนาะ มีเตาแก๊สนะครับ นี่ชั้นเก็บของ มีไฟ มีพัดลม ด้านหลังบ้านนะฮะ ก็กว้างอีกเหมือนกัน ใช้สำหรับ ที่จะทำการซักล้างต่างๆ เสื้อผ้า เราทำการต่อหลังคายื่นออกไปด้วยโครงเหล็ก แล้วก็ผ้าใบอย่างดี ล่มนะครับ กันฝนกันแดดดีมาก มีปั๊มน้ำมีแท้งน้ำให้ ดูที่ครัวสิครับ ดีไหมกว้างใช้ได้เลยนะ ทำอาหารให้ลูกๆให้คนในครอบครัวได้ สบายๆส่วนนี้ก็ไว้จานเก็บ มีตู้เก็บจานด้วย มาดูห้องด้านล่างกันนะครับอันนี้เป็นห้องที่ต่อเติมขึ้นมาพิเศษ ใช้งบถึง 400,000 บาท เพื่อให้ คุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ นอนชั้นล่างดีกว่าไม่ต้องขึ้นบันไดเนาะ มีแอร์ติดให้นะครับมีผ้าม่าน แล้วก็เหล็กดัดแน่นอน วางเตียงได้ เตียงใหญ่เลยนะ มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ด้วย กลับมาที่ห้องโถง แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันเลย จะสังเกตเห็นว่าห้องข้างๆห้องน้ำจะเป็นห้องเก็บของใหญ่นะครับสามารถเก็บของได้เยอะ ไปเดี๋ยวเดินขึ้นมาข้างบนกันบันไดที่นี่เนี่ยกว้างเลยทีเดียวนะ บางบ้านเนี่ยผมเห็นว่า10 กว่าล้านก็ยังบันไดแคบอยู่เลย แต่เนี่ยแค่3 ล้านกว่าบาทได้บันไดที่กว้างมาก ข้างบนมี3ห้องนอนนะครับ อันนี้คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนหลักนะครับ มีตู้เสื้อผ้า built-in คือของที่เนี่ยค่อนข้างดู ใหม่นะครับเพราะว่าใช้งานน้อย ทางเจ้าของบ้านเองเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ต่างประเทศ แล้วปีหนึ่งจะมาสัก2 ครั้งเอง ผมก็จะมีหน้าที่มาดูแลปัดกวาดเช็ดถูให้ตลอดทุกเดือน อันนี้มุมมองจากด้านบนนะครับบ้านเราเป็นบ้านหัวมุมเนอะ มันก็จะโล่งๆสบายๆสายตา เห็นไหมฮะ มีเหล็กดัดมุ้งลวดนี่ส่วนนี้จะเป็นเตียง ห้องนอนหลักนี่ก็จะกว้างขวางนะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวให้ด้วย สะอาดทุกห้องน้ำเพราะว่า ดูแลอยู่เป็นประจำ ทุกห้องน้ำเนี่ยก็จะมีกระจกกันน้ำกระเซ็นออกมานะฮะนี่ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีฝักบัวให้ มาเดี๋ยวเดินไปดูห้องต่อไปกันเลย ถ้ามีลูกๆชายหญิงอย่างละคนก็พอดีห้องอ่ะ เป็นห้องกำลังพอดีพอดี เด็กวัยรุ่นชอบนักแล เด็กเล็กก็ชอบ จะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้แล้วแต่ <laughs> อยู่ได้สบายๆหรือจะเป็นห้องรับรองให้เพื่อนฝูง มาอยู่ก็ได้นะครับ จะมีตู้ built-in มีเตียงให้ทุกห้องเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะ ผ้าม่านก็มี ห้องต่อมาห้องที่3ครับ ห้องที่3เห็นไหมก็คล้ายๆกันไซส์พอๆกัน มีแอร์ติดให้ทุกห้องนะครับไม่ต้องกลัว ใช้งานได้ แอร์ก็ให้แอร์มีถึงเดี๋ยวนะ5ตัวนะ ใช่ ทุกห้องจะมีแอร์ให้หมด ห้องโถงก็มีห้องผู้ใหญ่ก็มี รวมแล้วแอร์เนี่ยมีถึง5ตัวทีเดียวนะ เป็นไงบ้างครับ สะอาด ไม่ต้องทำอะไรเลย เข้าอยู่ได้เลยอ่ะ นี่คือบันไดไหมกว้างกว้างราวบันไดก็เป็นสแตนเลสด้วยนะอย่างดี แน่นหนา มั่นคง กว้างจริงๆบ้านหลังนี้ ปลอดโปร่งโล่งสบาย ห้องน้ำชั้นบนนะครับ เห็นไหมฮะสะอาดสะอ้านมาก ชอบมากเลย มีที่กั้นน้ำกระเซ็นมีฝักบัวให้ อาบน้ำอาบท่ากันสบายใจ นอนพักผ่อนนั่งเล่น นี่คือวิมานของ ความสุขโดยแท้จริงสำหรับครอบครัว